สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูมินอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูมินก็มีเพลงยินดีที่พบกันมาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ จะมีสองประเภทค่ะ หนึ่ง การช่วยเหลือโดยการแบ่งปัน ก็จะมีการแบ่งปัน ผัก ผลไม้ อาหาร ขนม หรือของใช้นั่นเองค่ะ สอง การแบ่งปันด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็จะมีดังนี้นะคะ การช่วยเหลือดูแลบ้าน ต้นไม้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ ในขณะที่เพื่อนบ้านไม่อยู่สามารถฝากเรานะคะ ดูแลแทนได้ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดรูปภาพบ้านค่ะ แล้วก็ปะติดภาพด้วยกระดาษสีต่างๆนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระดาษที่วาดรูปบ้านเสร็จแล้ว สอง กาว สาม กระดาษสีที่ฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ทากาว ลงในรูปภาพบ้านนะคะ ให้ทั่วๆค่ะ เด็กๆทาให้ทั่วๆเลยนะคะ พอทาเสร็จแล้ว เด็กๆเอากระดาษสีค่ะ ลงมาแปะ ที่รูปบ้านได้เลยค่ะ อยากแปะสีอะไรเด็กๆแปะได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆแปะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ รูปบ้านของครูมิ้นค่ะ อันนี้คือบ้านของครูมิ้นนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อหรือคุณแม่ถ่ายรูปภาพหรือคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย